อุ้ย
โอ้
พวกมึงทำเหี้ยอะไรไว้ในกระทะวะเนี่ย
ผมว่าพี่ต้องใช้กระทะ
อุ้ยมันไม่ได้เลยอ่ะ เตรียมอะไรพวกนี้ไว้ให้หมดเลย คุณเอาไปคลุกน้ำมันเพื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่ใช่มันยังไม่เดือดไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
พบกับรายการโบ๊ะไม่บ๊ะรายการของคนที่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะแต่ต้องมาช่วยกันทำอาหารให้ถูกต้องตามโจทย์ที่วางเอาไว้
โป๊ะไม่บ้า
อี พี นี้พิเศษนิดนึง
จะดูพิเศษมากเลยพี่โหมีข้างหลังนี่คือแบบโอ้โห
เอ้ ยวันนี้จะเห็นแบบว่า prop ที่แตกต่าง
ทำไม
เหมือนเราเหมือนเราออกทริปต่างจังหวัดเนาะ
ใช่
เหมือนนะ
แต่จริงๆเราอยู่ที่เดิม
แค่เอาเต็นท์มากาง
เออวันนี้เราก็ต้องมาทำอาหารในธีมแคมปิ้งนั่นแหละ
ครับ อืม
อืม
แต่มันจะเป็นยังไงไปชมกติกาครับ
กติกาการทำอาหารแคมปิ้งในวันนี้ก็คือ ทั้ง สี่ คนจะต้องช่วยกันทำอาหารให้ได้เมนูมากที่สุดจากวัตถุดิบที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ โดยที่แต่ละคนจะต้องจับไพ่เพื่อเรียงลำดับว่าใครจะได้ทำก่อนหรือหลัง โดยคนที่ได้ไพ่ A จะได้ทำเป็นคนแรกและ สอง สาม สี่ ตามลำดับ แต่ละคนจะมีเวลาทำเพียงคนละ ห้า นาทีเท่านั้น เมื่อครบทั้ง สี่ คนก็จะทำการเวียนซ้ำอีกหนึ่งรอบคนละ ห้า นาที นั่นหมายความว่าทั้ง สี่ คนก็จะมีเวลาทำอาหารแคมปิ้งทั้งหมด สี่สิบ นาที ถ้าอาหารที่ทำออกมาอร่อยกินได้จะถือว่าโบ๊ะ แต่ถ้าไม่อร่อยก็จะถือว่าบะครับ
อย่างนี้ต่อไปนี่คือเราจะยังไงต่อพี่
งั้นเราก็ต้องมาจับไพ่กันก่อนซึ่งผมเตรียมมาแล้ว
ครับ
นี
อ่
่
โกงปะเนี่ย
า
ไม่โกงอ่ะเดี๋ยวสับเดี๋ยวสับโชว์สับโชว์
เตรียมปะ
เฮ้ยโทรศัพท์
อืม
คนละหนึ่งใบ
ไม่แต่ว่าอันนี้คือเราเหมือนเดิมนะก็คือ A สอง สาม สี่
ใช่เรียงลำดับพร้อมยัง
พร้อมครับ
เอ้ยอะไรอ่ะสรุปก่อนผมเป็น A นะครับผมจะได้ทำคนแรก
โอโอเค ผมคนที่สองครับทำต่อจาก A
คนที่สามทำต่อจากปิงนะครับผม
ผมคนสุดท้ายครับเดี๋ยวผมปิดเกมเอง
วัตถุดิบอะวัตถุดิบ
เออวัตถุดิบมีอยู่ไหน
เฮ้ย
อ่าผมมี
อ๋อเตรียมมาให้
อ้าว
เตรียมมาแล้ว
อ่ะพี่
อ๋อ
อยู่นี่ครับ
เฮ้ยอุ้ยเป็นไรปะเนี่ย
กูกูกูนี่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 
อ๋ออ๋ออ๋อไหนดูดิว่ามันมีของอะไรบ้าง
คือหยิบอะไรใส่มือผมผมเล่นได้หมด
อ๋ออันนี้
โหอันนี้เวลาแบบอิจฉาเขาเนี่ยต้องอันนี้เลย
แล้วเราก็ไปช่วงของการทำอาหาร
โอ้ เนี่ยสมมติบ้านไหนไม่มีน้ำนะสามารถเอาอันนี้ไปกรอกตามก๊อกน้ำได้เลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไส้กรอง
อันนี้มึงเล่นได้เนี่ยมึงเล่นได้อันนี้สักอันหนึ่ง
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ปลาป๋อง
เฮ้ยจากที่วัตถุดิบเรามีเท่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟแรงไหมล่ะ
โอ้
ไม่นี่มึงจุดแล้วเหรอ
จุดแล้ว
ไม่พี่ปิงผมแกะนี้ก่อนไงแกะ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 มาม่ามาก่อนไง
แต่มันไม่มีถ้วยนะถ้าทำไข่เจียวอ่ะ
นี่ไงนี่ไงอันนี้เป็นถ้วยก่อน
มึงก็เจียวในกระทะดิ เออ
กระทะเหรอพี่
เอา
แล้วมึงเอาไข่เจียวไปไว้ไหนอะ
ฮะ
ที่มึงจะใส่น้ำมันอะ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวใส่ลงไปเลย
ไปได้ไหน
<laughs> ใส่ลงไปในไข่เลยไง
นี่กูแดกได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เป็นแล้วครับนี่นะ
เอาจริงถ้าวางแผนดีๆอ่ะคนแรกไม่ต้องทำอะไรเตรียมของอย่างเดียวคนที่สองมาก็เริ่มทำน่าจะดีกว่า
แล้วคุณคิดว่าตอนนี้แบบในหัวพี่ปิงมีอะไรอยู่
ผมว่าอันนี้น่าเป็นไข่เจียวอันนี้อาจจะต้มมาม่า
ฮะ
นี่คือพี่เตรียม
ไม่ก็เผื่อให้มึงใช้ยำไง
เหลืออีกหนึ่งนาทีพี่
เพราะว่ามันมีพวกกระป๋องมีปลากระป๋องมีอะไรอย่างงี้มันก็อาจจะยำได้ไง
เหลืออีกหนึ่งนาที
หมดส่วนเลยเตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่นี่ทำเอาแดกได้ปะเนี่ย
ก็มึงก็ไปทำต่อดิกูเตรียมไปให้ไง
โอ้หมดเวลา
หมดเวลา
นึกว่าอะไร
เวลาแล้ว
กูว่ามาม่ามันอืดแล้วอะมึงจะทำอะไรกับมาม่าวะ
ไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆเดี๋ยว
ใช่แต่กูห่วงว่ามันมันอืดหมดแล้วไง
ไม่ต้องห่วงผมไปประกวดมามาสเตอร์เชฟผมได้ลองตัด
ลองแชมป์
รองเท้าหยีเหี้ยแม่งโยนขึ้นมาทั้งเวทีเลย มาม่าได้แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงผมมี
มีอะไร
มีของให้คุณได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณไม่ใส่น้ำมันอ่ะผมหมดพอดีเลยคุณปิง
น้ำมันนะน้ำมันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้น้ำมันไม่ใช่
อ๋อปิงคุณปิง
ครับคุณเชื่อใจผมเดี๋ยวผมรังสรรค์ให้คุณเมนูหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวนะน้ำมันมันยังไม่ร้อนเลย
เดี๋ยวนี้คือทำอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมันไข่คนแล้ว
ไข่คนเฮ้ยไม่ใช่ไข่คนไม่ใช่อย่างนี้ไข่คนเป็นไงพี่บู
มาม่าผัดไข่เหรอ
อ๋อ
อ่าคุณ
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยโอ้ย หลายคนคงเคยกินไข่มีน้ำอันนี้มาม่ามีน้ำนะครับโคตรดีน้ำมันเต็มเลย พี่เชื่อ
น้ำนั่นน่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำจากอะไรนะผมเห็นมันเหมือนน้ำมันนะผมมันซดได้ใช่ไหมอันนั้นน่ะ
นี่เดี๋ยวผมเสร็จอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะเตรียมอันนี้
คือทำอะไรอ่ะเตรียมแหนมเหรอ
กูทอดกี่ปีเดี๋ยวมันจะสุก
มันไม่สามารถที่ทำให้คนอื่นทำต่อได้นะน่ะ
หรอ
เล็กกว่านั้นเออ
เนี่ยมึงทำให้กูหั่นยากแล้ว
อ่าเนี่ย หมดเวลา
เนี่ยเห็นไหมมึงทำให้คนอื่นเสียเวลา
อย่างน้อยสิ่งที่ผมมอบเป็นมรดกไว้ก็คือมาม่ายำ
ระหว่างที่เราว่างอยู่อะเราต้องวางแผนใช้วัตถุดิบต่างๆแล้วเว้ย
อ่า
แต่นี่ถึงคนที่สามนี่ยังไม่เริ่มทอดกุนเชียงเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
ต้องดูว่าเอ็มทำอะไรนี่ทำข้าวผัดไข่อะไรวะอะไร
ข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดกุนเชียงอ๋อข้าวผัดแหนมเย็ดโคก
เอาไม่ปรุงเลยเหรอ
นี่ปรุงดิ
เหนือว่ะ
ใส่ใส่ใส่จานแบบจีนได้เลยอันนึง
เออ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 
แล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นข้าวสวยมันก็ได้
โอ้ยเหี้ย เกือบเกือบคว่ำ
แม่งเหมือนผัดไทยอ่ะ
หืม
แล้วก็เอาข้าวลงไป ตายแล้ว
ข้าวลงมาฝั่งนี้ไง
ข้าวข้าวเราพักไว้ก่อนไง
อ๋ออ้าวถ้าคุณจะใช้กระทะไม่ได้แล้วเพราะเขาผ่าอ้าวหมดเวลานะครับ
ผมจะทำแบบเป็นยำที่ใส่ทุกอย่างนะครับที่เรา
อ๋อ
มีอยู่ก็จะเป็นทั้งตัวของกุนเชียงด้วยแล้วก็แหนมด้วยผมจะเอาแหนมลงไปทำสุกก่อนนะครับ
อืม เหลือกุนเชียงไว้ด้วยนะ
อ่า
แล้วก็ผมจะเอากุนเชียงลงไปทำ
ถ้าทำสุกนี่ต้องทำไงนะครับ
ก็ทำหลังจากวันพฤหัส
โอเค very good
เออ
ซ่อมนี่คุณใช้ไหม
ไหนอุ้ยไหนอุ้ยไหนอุ้ย เออ เดี๋ยวนะครับ เออ
ในนั้นแบบว่ามีความไหม้มาก
น้ำมันมากเกินไปนะครับ
นี่คือมื้อมื้อเย็นที่เราต้องกินกันหนูกันหนูกันหนู อุ้ย
โอ้
พวกมึงทำเหี้ยอะไรไว้ในกระทะวะเนี่ย
ผมว่าพี่ต้องใช้กระทะ
อุ้ยมันไม่ได้เลยอ่ะ
เพราะว่า
คุณผู้ดูครับสิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือหนึ่งห้านาทีได้มาเศษกุนเชียงอะไรมาก็ไม่รู้
ตอนแรกเขาคอมเมนต์คนอื่นอย่างนี้
คอมเมนต์อย่างดีเลยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มันติดไปหมดเลย
คุณดู
เฮ้ยอย่าท้ออย่าท้ออย่าแผ่วดิ
แล้วเอาตัวนี้ลงไปก่อนนะครับเป็นเอ่อผักกาดนะครับ
ต้องเทน้ำไปด้วยไหมครับ
ใช่ครับไปด้วยครับ
คุณนี่แบบไร้มากเลยอะไร้ประโยชน์
เอ้าหมดเวลา
เอายำธรรมดา
ไอ้เหี้ยกูยังไม่
เนี่ยแล้วกูยากแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
กูเอาไอ้เหี้ยนี่เคลียร์ก่อน
เฮ้ย
เพราะว่ากูจะทำเมนูอื่นไม่ได้
เฮ้ย
เวลาที่กูทำมันควรจะเป็นแบบพวกมึงอ่ะเตรียมอะไรพวกนี้ไว้ให้หมดเลย
เขาเตรียมหมดเลย
ผมมาเตรียมกุนเชียงให้คุณ
คุณเตรียมเหี้ย แบบนี้ไม่เรียกเตรียมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมทำน้ำยำไว้ให้
นี่คล่องแคล่วนะครับ นี่
เอ้ยมันมาถึง
โอ๊ย โอ๊ย อันนี้พี่ปิงจะทำอะไรนะไส้กรอกทอดเฉยๆ
ก็ทอดไส้กรอกไว้เออ
ไอ้เหี้ยปิงมันไปไหน
อ๋อ
ง่ายๆ
มะนาววะ
ชอบชอบ
รอบแรกอ่ะมันก็หั่นมะนาว
บีบมะนาว
รอบสองก็บีบมะนาว
ใช่
น้ำยำเหรอครับน้ำยำนั่นคือพวกผมต้องทำอะไรต่อจากนี้พี่
คลุกไง
ลุก
คลุกไก่พวกนั้นได้
กูเตรียมแบบ กูเตรียมทั้งแหนมทั้งกุนเชียงทั้งผักกาดดองมาให้แล้ว
ขาดแค่พริกอย่างเดียว
อ่าไม่แต่เขาเอากุนเชียงที่หั่นโดยผมอ่ะเอาไป
ไม่พี่แต่ว่า นี่คือพวกเราพวก
คุณหั่นที่อะไรคุณก็ใช้ไปหมดแล้วเฮ้ยเมื่อกี้กูนึกอะไรได้อย่าง ยำปลากระป๋องไง
อ๋อซึ่งอันนี้ต้องเปรี้ยวมากอ่ะโหเพราะว่าเขาบีบขนาดนั้นน่ะสงสัยจะชอบเปรี้ยวอ้าวหมดเวลา
ทำไมอ่ะ ไปปิง
อ้าว
ปล่อยปล่อยจอยครับ สิ่งที่ผมได้รับมรดกมาก็คือยำปลากระป๋อง
กินกินเมนู
นี่ โหเชี่ย
ไม่ไม่แล้วปวดคุณต้องไปลงตรง
โอ้โห
โหคือปูอัดมันน่าจะแบบ
เฮ้ย ไม่แล้วไม่เปิดไฟเหรอ
เอ้า
ไป
ลงน้ำมันก่อนเหรอมึงนี่ชอบแช่น้ำมันก่อนเนาะ
คุณเอาไปคลุกน้ำมันเพื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่ใช่มันยังไม่เดือดไง
ไม่
อันนี้ปูอัดคุกไข่
เฮ้ย อร่อย
โอ้ย
คือ
โอ้ยโอ้ย
ที่มันมีทูน่ามึงเอาสลัดทูน่า
ทูน่าปูอัดเดี๋ยวปูอัดมันจะไหม้โอ้ยมันจะไหม้โอ้ยนี่
ทูน่านี่คืออะไรผัดเหรออ๋อ
ปูปูอัดทูน่าไง
แล้วทำอะไร
เออ
เนี่ยขอโทษผมมีผลงาน โอ้
เอง
อ่ะเดี๋ยวผมจัดวางให้แล้วกันหมดเวลาแล้ว
คือเรา ยังไม่หมด
จบแล้ว
จบแล้ว
อ๋อ
จะทำอะไรครับ
อันนี้จะทำของพี่บูให้ให้เสร็จ
เอ็มกูฝากเอาแบบพริกป่นจากมาม่า
อ่า
อ๋อได้ได้ได้
มาใส่ทูน่าเอ้ยมาใส่กับปลากระป๋องสักนิดนึงได้ไหม
พี่จะเอาไข่ด้วยใช่ปะ
หมดเลยหมดเลยเอ็มหมดเลย
อย่าไปใส่หมดสิแล้วยำกูละ
เออว่ะ
เออสองไม่ได้ใหญ่พอแล้ว
เดี๋ยว เอ็มเดี๋ยวคุณจะทำไข่เจียวไหมนะ
ทำทำ อันนี้
เฮ้ย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ให้แล้ว
ดูหน่อย
เฮ้ยไม่มีเสื้อเปลี่ยน
อะไร
พอไปแล้วระวัง
มาวันที่มีเสื้อเปลี่ยนมีเสื้อเปลี่ยน
ไข่ต้มอ่ะ ไข่ต้มหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่อันนี้
เอามีเสื้อเปลี่ยน
บอกว่าไข่ต้มมาจบแล้ว
จะหมดเวลาจะหมดเวลาแล้ว
เออไม่
เป็นหมดเลย โอ้
ลำบากกูแล้ว
เนี่ยคุณต้องแตะมือแล้วมาทอดต่อเลย
ไข่เจียวทันอยู่
เออ อ้าวเฮ้ยไป ตากู
พี่เป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ
อืม
ไข่เจียว แล้วเดี๋ยวจะดูว่าเขาเตรียมอะไรต่อ
อืม ถ้าเดานะ
เยอะมาขนาดนี้
ผมว่าเขาทำไข่เจียวเสร็จเขาต้องไปแก้อันของเขาก่อน <laughs> เขาชอบบอกว่าของคนอื่นเนี่ยคือสำเร็จรูปของเขาเนี่ยแค่นอกจากจะไม่สำเร็จรูปแล้วจะไม่สำเร็จด้วย
ยังไม่สำเร็จด้วย
<laughs> เห็นไหม เขาจับของเขามาแก้แล้ว
อ๋อ มา
จะขอปรุงนิดนึงนะครับ
ดูนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยยังไม่อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
นี่คือใครจะกินต่อจากพี่วะเนี่ยพี่
เฮ้ย เฮ้ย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 
อร่อยเหรอ
ไม่ได้เลย อันนี้นี่ทีเด็ดเลยผม
คุณทำผมว่าคุณปรุงไปพร้อมๆกันนะสองอันเนี้ย
สามสิบสามสิบวินะ
เอามันผสมกันแล้วได้ได้ดีกว่าไหม
เฮ้ยมันได้จริง
ก็ทำดิ
เฮ้ยมันได้จริงรสชาติมันได้เลยตอนเนี้ย
อธิบายเพิ่มได้ไหม
กูทำทุกอย่าง ไอ้กูลงมือทำคนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับใครเลยโอเค ผมคิดว่าแค่นี้น่าจะทำให้มัน กลมกล่อมได้แล้วล่ะ
เออถ้าแบบถ้ามีพริกป่นนี่มันอร่อยจริงๆนะนั่นน่ะ
โอเค
ได้อันนี้ได้
โอเคหมดเวลา
โอเคตอนนี้เราก็สรุปออกมาทำได้อยู่ทั้งหมดหกเมนู
ครับ
ได้
งั้นเรามาเริ่มจากใกล้ผมก่อนแล้วกันผมขอเป็นตัวอันนี้คืออะไรนะอันนี้ปิงทำปะ
อืม อันนี้คือ ยำปลากระป๋องใช่
อ่ายำปลากระป๋องนะ
ยำปลากระป๋อง
ผมว่าอันนี้อร่อย
เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะอะไร
มันเหมือนออกมาจากกระป๋องเลย <laughs> ถ้าสำหรับในมุมพวกเราคิดว่าเมนูนี้
โบ๊ะครับอ่า
ครับ
เมนูนี้เป็นเมนูที่ปิงทำเดี๋ยวให้ปิงพูดแล้วกันว่ามันคืออะไร
คือยำทูน่าปูอัด
แต่ว่าตก
อ่ะชิมดีกว่าเฮ้ยอันนี้รสชาติจัดจ้าน
อ่ะลองสรุปไหมเมนูนี้
ถ้ากินกับข้าวอ่ะดี
สรุปเมนูนี้ไหมอ่ะ
สำหรับเมนูยำทูน่าปูอัด
อืม
ทุกคนเห็นว่า
โบ๊ะครับเอา
บ้าอ่ะ
บ้าไหม
อย่างนี้แปลอย่างนี้แปลว่าอะไรอ่ะบะสองโบ๊ะสองอ่ะเพราะฉะนั้นเมนูนี้คือเป็นเมนูบะ
ยังไงอ่ะ
ใช่
ต้องเกินครึ่งถูกป่ะ
ใช่คือผมรู้สึกว่ามันมันเค็มปีเลยอ่ะ
อ่ะ เค็มเพราะอะไรวะ
ผงมาม่าไง
ไม่ไม่แล้วคุณมาเอออร่อย
ผงมาม่า
โอ้
นี่นี่อะไรอะครับถ่านเหรอหรืออะไร
อันนี้ใครมีส่วนร่วมกับเมนูนี้บ้างครับ
อันนี้น่าจะเป็นผมคนเดียวเลย
คนเดียวเลยเหรอ
ชิมเลยชิมเลย
ไอ้ดำๆนี่ถ่านไหมฮะ
ดีนะ ไหนผมลองไส้กรอก
ไม่จากกุนเชียงโอเค
ไส้กรอกดี
ผมผมจะบอกว่ากุนเชียงก็คือเด็ดสรุปกันเลยว่าเมนูกุนเชียงทอดกับไส้กรอกทอดเป็นเมนู
ไส้กรอกดี โบ๊ะครับ
แต่ผมไม่ชอบอ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
แต่ว่า คือจริงๆแล้วมันกินได้แต่ว่าอย่างกุนเชียงอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันกินแล้วคือมันดูไม่ไหม้อ่ะดูแบบ
อืม
เอาใจสุขภาพ
ไม่กล้ากิน
งั้นเรามาเมนูนี้เลยไหม
อ่าเรามาเมนู เม
ตอนนี้ข้ามไปเลยเหรอ
เมนูนี้รังสรรค์โดยพี่เอก
อืม
คุณไม่ถามเลยเหรอมันคือเมนูอะไร
มันคือเมนูอะไรครับ
มันคือเมนูยำผักกาดดองครับ
อ๋อ
อ่าผมให้คุณเริ่มชิมจากตัวของน้ำก่อน จะได้บอกได้ว่าเอ้ยรสชาติของน้ำยำเนี่ยมันใช่หรือยังชิมก่อนเลยเอาน้ำก่อน
อ่ะผมน้ำก่อน
อืม
คุณชิมพร้อมกันดิชิมพร้อมกันดิ
มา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 
สำหรับผมผมได้นะผมเป็นคนกินง่าย
อืม
สรุปเลย
อืม
ว่าเมนูนี้นะครับเป็นเมนูโบครับ
โบ๊ะ ไม่ผมให้บาร์คนเดียวเลยว่ะ
ทำไมคุณถึงให้บะ
คุณไม่ชอบว่ามันมีผักไงแล้วคุณก็มาทำให้
เออ
เออ
ส่วน
เมนู
ใช่มันมันไม่ชอบคือ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเพราะมีผักด้วยแล้วส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่ามันแป้มแป้มอ่ะสำหรับผมนะ
มันแป๊บนึงคุณ
อ่า
มีแต่ปลาแรมปลาแรมหรือเปล่า
ผมถึงบอกว่าคุณลองกินแหนมก่อนไหมเป็นไง
เออ แหนมโอเคแหนมอร่อย
เออแล้วมันผสมกันน้ำยำเนี่ยมันไปได้
เอ้ยยังยัง
น้ำยำไม่อร่อย
ผมว่าคุณชิมไส้กรอก ผมลองคุณลองชิมอีกทีหนึ่งเอาแบบน้ำเยอะๆอ่า
อ่าน้ำเยอะนะ
อ่า
เฮ้ยไส้กรอกอร่อย
อ่า
น้ำยำอ่ะ
แล้วน้ำยำอ่ะ
ไม่อร่อย
เอามาม่าก่อน
ผัด มาม่าผัดนี่คือจานแรกเลยนะ
จานแรกเลย
ที่อมน้ำมันนะ
เป็นมาม่าผัดน้ำมัน
เป็นการผสมผสานระหว่างคุณกับผม
แต่ถ้ามันอืดน้ำมันเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมนะ
ลองดูลองดูอาจจะดีแล้ว
อ่ะลองดูก่อน
โอ้โห
ติดถ้ำเหรอ
นี่ นี่น้ำมันแล้วนะ
นี่ผมไม่กล้ากินเลยเนี่ย
คือกูว่าเป็นเพราะว่ามันทิ้งไว้นาน
เออ
อ๋อเหรอ
อืม
คือเลยอาจจะได้เหรอ
คือมาม่าผัดถ้าผัด layer มันน้อยเกินไปมันน่าจะแบบมี
คุณลองไปกินไข่เหมือนทุกอย่างมันจะไปอยู่ในไข่หมดเลย
ความเข้มข้นน่ะเหรอ
ใช่
โอเคเมนูนี้ครับบ้าครับ
โบ๊ะ
โบ๊ะครับอ้าวโบ๊ะผ่านนะครับ
โบ๊ะ
<laughs> ทำไมคุณให้ไม่ผ่านนะ
ส่วนตัว ส่วนตัวคุณคิดว่ายังไงทำไม
ผมว่ามันมันจืดไป อ่ะเรามาลองชิมกันจานนี้
ข้าวผัดแหนมกับไข่เจียว
กินแหนมด้วย
อืมพอได้เพราะว่าข้าวมันแห้งแล้วนะนะ
อ่ะสรุปเลยว่าเมนูนี้นะครับ
โบ๊ะครับ
บ้าครับ
โบ๊ะครับ
โบ๊ะสาม
อ่า
เพราะว่าผมว่าอาจจะจืดไหมพี่เหมือนอันจืดไงมันก็เลยพี่ก็เลยแบบ
ใช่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 แต่ แต่ผมว่าถ้าเปรียบเทียบนะผมให้บาใช่ไหมแต่เทียบกับอันเนี้ย
อืม
ผมว่าอันนี้ยังพอโอเคเพราะมันเป็นข้าว
แต่คุณให้บ้าเหมือนกันทั้งคู่ปะ
ใช่ก็ให้บาเพราะว่ามันยังจืดไป
อืม
อ่ะเรามาสรุปกันทั้งหมดหกเมนูนะครับก็มีแค่เมนูเดียวเท่านั้น
อืม
ที่เป็นเมนูบะนั่นก็คือ
อันนี้ทุกคนเห็นด้วยหมดเลยใช่ปะ
ทูน่าจานนี้มีแค่ผมคนเดียวที่บอกว่ามันโบ๊ะ
โอ้
เอ้ยมีผมกับ ดังนั้นนะครับเรามาสรุปรวมเลยว่าถ้าเราเข้าป่าแล้วเราทำอาหารหกอย่างนี้ออกมาเนี่ยเราจะกินได้ไหมนะครับก็ต้องสรุปเลยว่าโบ๊ะนะครับ
ครับ
เอ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ข้างล่างนี้ได้เลยคลิปต่อไปถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยวันนี้เรามีอะไรกันบ้างครับ
มีวันนี้เรามีของดีมาจันมาแนะนำ
มีมีมี
อ่า
อ่าเป็นของยี่ห้ออันเมล
อ่ะของมีอะไรบ้างครับ
ของผมเนี่ยเป็นที่ใส่กุญแจ
ครับ
อันนี้เป็นตัวสล็อตนะก็จะไม่ไม่ใช่มีแค่สล็อต
เออมันจะมีอย่างอื่นด้วยแต่ว่าในกล่องในกล่อง
ไอ้รูปรูปรูปสัตว์เนี่ยมันทำไงนะ
ก็อย่างนี้ครับ
รู้ไหมว่านกอะไรไม่เคยได้กินน้ำเลย
นกกระจอกเทศ
ไม่ใช่
นกพิราบ
ไม่ใช่
นกยูง
ไม่ใช่
นกอินทรี
ไม่ใช่
เอ่อ
นกเอี้ยง
ให้ผมเฉลย
อ่ะเฉลยเลย
นกอะไรนกอะไรนกอะไรไม่กินอ่ะ
นกกระจิบ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะมันกระจิบแต่ว่ามันยังไม่ได้จิบเฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย พวกคุณรู้เปล่านกอะไรสอบตกตลอดเลย
ไม่รู้ไม่รู้
เขาไม่รู้เลยเหรอ
นกเขาปะ
กูไม่รู้เหมือนกัน นกนกกระจอก
อะไร
กูผ่านเลย
อะไร
ไม่เล่นละ
อะไรอะไร
กูท้อไอ้เหี้ย
นกอะไรไม่มีเจ้าของ
นกเขา
นอกจากอันนี้เรายังมีสินค้าอย่างอื่นของเขาอีก
เออมีอะไร
เป็นเซตนะครับอันนี้เป็นเป็นหมอนนะครับเป็นหมอนสีน้ำตาลครับผมเราก็สามารถไปไปดูไอ
อ่ะก็คือเออ
จี คุณรู้ ไอ จี เขาไหม
ไอจีก็พิมพ์ว่า unmelt ได้เลย
เอ่อ U N M E L T เดี๋ยวเราขึ้นไว้ด้านล่าง
อ้าวออ่างออ่างอะไรไม่ที่เล่นเมื่อกี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
คือมันจะไม่ได้มีแค่นี้นะไม่ได้มีแค่ที่เราเอามาให้ดูนะมันจะมีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นแก้วแก้วเก็บความเย็นนะ
อืม สายมันจะมีแก้วแก้วเก็บความเย็น
ใช่
ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ม้ามาทีหลังแล้วกัน
ทำไมครับ
มาทำไม
ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ